ดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับนะฮะจะเรียกพี่หรือเรียกป้าดีนะฮะขออนุญาตเรียกป้าแล้วกันเนาะเพราะว่าชินปากแล้ว <laughs> นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับป้าศรีนะฮะที่เข้ามาทำธุรกิจอินดีมนะฮะตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีผลลัพธ์มีรายได้เป็นกำไรนะครับมากกว่า แปดแสน บาทแล้วนะครับวันนี้ครับอยากให้ป้าศรีแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าป้าศรีเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าชื่อประพันธ์เปี่ยมประชานะคะ ชื่อเล่นก็สีค่ะนะคะ เมื่อก่อนนะคะอ่าก็ได้เป็นอ่าพนักงานประจำนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนค่ะนะคะ ทำทุกเดือนทำหลายปีมานะคะ มันก็มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยค่ะ ก็ได้แต่หนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ออกมานะคะทำอ่าธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ขายอาหารตามสั่งนะคะ แต่ก็ไปไม่รอดค่ะ ทำอยู่ได้สองปีนะคะ ก็ปิดกิจการค่ะ เพราะว่ายิ่งลงทุนก็ยิ่งเป็นหนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้เลยกลับมาเป็นอ่าแม่บ้านค่ะนะคะ เลี้ยงหลานอยู่บ้านค่ะนะคะ ก็มองโอกาสไม่เห็นเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้เรามีรายได้ได้ นอกจากเราไปรับผ้ามารีดนะคะ ตัวละเจ็ดบาทค่ะ
ป้าศรีก็ทำงานมาหลายอย่างเนาะนะฮะทำงานมาหลายอย่างทำทุกอย่างเลยฮะตอนนี้ป้าศรีอายุเท่าไหร่ละ
หกสิบแล้วค่ะ
หกสิบปีแล้วฮะถามหน่อยครับป้าศรีป้าศรีเจอธุรกิจอินดีมได้ยังไงครับ
อ๋อก็พอดีอ่าพอดีอ่ามีโค้ชไม้นะคะธีรพงษ์จงใจงามนี่แหละค่ะ ก็ได้มานำเสนอว่าเออเจอธุรกิจที่ใช่แล้วก็มั่นคงก็คือธุรกิจอินดีมโปรเจกต์นะคะ นี่แหละค่ะ ก็ทำให้ป้าศรีอยากอยากรู้และอยากศึกษานะคะ ตอนแรกก็ไม่อยากทำหรอกค่ะนะคะ เพราะว่าไม่อยากทำธุรกิจเครือข่ายนะคะ เพราะว่ากลัวโดนหลอกกลัวไม่ได้จริงประมาณนี้ค่ะ แล้วอยู่ๆนะคะ ก็ได้ดูคลิป สี่สิบ นาทีของคุณยศนะคะ แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยธุรกิจอินดีมเนี่ยเรามันทำไม่ยากนะคะ เราหาแค่สองคนเนี่ยคือเฮ้ยเราต้องทำได้แน่ๆเลยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยตัดสินใจดูอีกรอบนึงนะคะ จน get ค่ะ get อะไรคะ get ธุรกิจออนไลน์แล้วไม่ต้องเดินทางนะคะ ไม่ต้องขายสินค้า เราชอบตรงนี้ค่ะ เราเป็นคนที่ชอบเป็นผู้ซื้อนะคะ บริโภคค่ะนะคะ แล้วทำให้เราอะค่ะ ชอบในแผนรายได้ค่ะ แผนรายได้ของอินดีมมันได้แบบเฮ้ยมันได้แบบง่ายมากอะค่ะนะคะ เราแนะนำแค่สองคนเนี่ยเราก็มีรายได้แล้วค่ะนะคะทำให้ป้าศรีทำให้ป้าศรีนะคะ ชอบนะคะที่จะทำอินดีมค่ะ
ก็มีความมั่นใจในเรื่องของระบบจ่ายเงินแหละพูดง่ายๆชอบเรื่องเงินนั่นแหละ
ชอบได้เงิน
<laughs> ก็มีปัญหาเรื่องเงินอยู่กำลังหารายได้พอดีก็มาเจอระบบที่มันไม่ยากเกินไปสำหรับป้าป้าก็เลยเปิดใจเข้ามานะฮะเริ่มต้นแล้วก็มาลุยจริงจังตั้งใจตอนนี้ครับป้ามีผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วฮะ
ตอนนี้ก็ได้ผลลัพธ์จากบริษัทอินดีมนะคะ แปดแสนบาทแล้วค่ะ
แปดแสนบาทนะครับ ทุกท่านฟังไม่ผิดนะฮะป้าศรีอายุ หกสิบ นะฮะเข้ามาทำธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจออนไลน์แพลตฟอร์มนะเราก็มีรายได้มากกว่า แปดแสนนะเห็นว่าเริ่มมีเงินเก็บเริ่มมีทงมีทองกันแล้วนะนะโอ้ต้องบอกว่า <laughs> นี่คือนะนี่คือผลลัพธ์อีกท่านหนึ่งนะฮะที่ต้องบอกว่าใครบอกว่าเฮ้ยอายุเยอะทำไม่ได้หรอกนะฮะไม่มีประสบการณ์ทำไม่ได้หรอกนี่ฮะตัวอย่างอยากให้พี่ๆได้เห็นว่า เอ่อไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไรก็สามารถเข้ามาทำธุรกิจอินดีมได้เนาะป้าศรีครับ สุดท้ายเนาะป้าศรีมีอะไรจะฝากถึงคนที่ดูคลิปเนี้ยที่เขาแบบเปิดใจแบบอยากจะเข้ามาสร้างรายได้ในธุรกิจอินดีมครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากคนที่ดูคลิปนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเราเจอธุรกิจที่ใช่แล้วนะคะ ขอให้เราอะค่ะ เปิดใจแล้วเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ศึกษาดูค่ะว่าธุรกิจอินดีมของเรานะคะทำแล้วได้จริงได้ไวได้เร็วได้นานอีกด้วยค่ะนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ สนใจก็ทักหาคนที่แชร์ได้นะคะ
ครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะก็มีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายอยากปลดหนี้ปลดสินอยากจะหารายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะฮะทักหาคนที่แชร์ได้เลย หรือทักหาป้าศรีป้าศรียินดีแบ่งปันไหมครับ
ยินดีแบ่งปันค่ะ ทักหาได้เลยนะคะ
อ่า อ่าป้าศรียินดีแบ่งปันนะครับ แล้วก็วันนี้เราทั้งสองคนฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ก็มีรายได้รวมมากกว่าสามหมื่นบาทแล้วครับผม